สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ หาสินค้าขายดีบน ebay Amazon ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะเว็บไซต์ที่สอนขายของ ebay Amazon การันตีคืนเงินสูงสุดถึง 70% นะฮะ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ 0661599399 นะครับ หรือสแกน QR Code คุยกันได้ครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ สินค้า 2 ตัวนี้เป็นสินค้าประเภทเดียวกันนะครับ ตัวแรกนี่ขายได้ถึงประมาณ100เหรียญก็ 3,000 ใช่ไหมไอ้นี่300เหรียญตีไปประมาณเกือบเกือบ 10,000 นะฮะ นี่คือชิ้นนี้ ชิ้นนี้เป็นของเมืองนอกนะครับ เพื่อนๆลองเดาดูนะครับ เป็นสินค้า 2 ตัวเลยนะ ก็ 9,000 บาทนะครับ ชิ้นแรกนะครับ ขอเฉลยได้ที่โค้ดนี้เลยนะฮะ F261220D2 นะครับ อีกชิ้นหนึ่งเป็นของคนไทยนะฮะ ของคนไทยนะฮะ ขายได้ถึง 110 เหรียญ ก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับ นี่เป็นตัวนี้เลยนะฮะ ถ้าใครเคยมองเคยเจอแล้วก็น่าจะรู้นะฮะตัวนี้นะฮะ อยู่ในร้านค้าด้วยนะ บอกเลยนะครับ ก็ในราคา 3,300 ราคาดีมากเลยนะฮะ คนขายอยู่แบงคอกนะครับ กรุงเทพนะครับ ชิ้นนี้ขอเฉลยได้ที่โค้ด G27122020S1 นะครับ อ่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมีโปรเจกต์ไลฟ์นะครับ และในโปรเจกต์ไลฟ์นะครับเพื่อนๆ ผมมีของมาแจกด้วยนะครับ ก็เป็นการหมุนนะฮะ ก็คือจะให้เพื่อนๆนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์กันนะครับ มาเล่นเกมนะฮะ เล่นเกมคือได้เรียนคอร์ส eBay แบบจับมือทำพร้อมเครื่องมือ หรือแจกเครื่องมือฟรีๆนะครับ ใครสนใจก็ติดตามนะฮะ เวลาที่ oatonline ไลฟ์นะครับ เข้ามาคุยกันเล่นกันนะครับ และตอนจบคลิปนะฮะ ใครที่อยู่กันยาวๆนะครับ จบคลิปคุณจะได้สิทธิ์มาหมุนวงล้อเรียนฟรีนะครับ อย่างน้อยก็ไม่เสียหายอะไรใช่ไหมนะฮะ แล้วก็สินค้าตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า 2 ตัวนี้เหมือนกันเลย ก็เป็นสินค้าที่ขายได้เรื่อยๆบน eBay เหมือนกันเลยนะครับ อย่าลืมนะฮะ หากคุณอยากมีรายได้อยากขายดีบน eBay ไม่ใช่เรื่องยากครับ วิเคราะห์สินค้าเยอะๆ วิเคราะห์ keyword ตั้งใจลงสินค้าวันละชิ้นครับ คุณจะมียอดขายเดือนละแสน 200,000 300,000 ได้เลยไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าลงสินค้าสัก 200 ชิ้นขึ้นนะครับ บอกเลยไม่ใช่เรื่องยาก ขอให้ตั้งใจลงแล้วก็กำไรหลักหมื่นหลายหมื่นเนี่ยทำให้อยู่เมืองไทยช่วงโควิดเนี่ยอยู่อย่างสบายๆเลยนะครับ ส่วนใครสนใจอยากเรียนจับมือทำนะฮะ การันตีคืนเงินนะครับ สูงสุดเลยติดต่อได้ที่ oatonline.com การันตีคืนเงินสูงสุดถึง 70% หากคุณเรียนกับเราและยังขายไม่ได้ผ่าน eBay หรือ Amazon ก็แล้วแต่ครับอ่ะท้ายสุดนะฮะ ฝากติดตามช่องของเราทาง YouTube ไว้นะครับ Subscribe กดกระดิ่งไว้ ช่วงนี้เรามีเกมให้เล่นเลยนะ ถึงขั้นเรียนฟรีเลยนะ หรือจะแชร์เครื่องมือฟรีๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะเพื่อนๆ ฝาก Subscribe กดกระดิ่งไว้ เวลามีคลิปใหม่ๆ เวลามีไลฟ์คุณจะได้เห็นเพราะของเรานี่ไม่มีเตือนเลยนะฮะว่าจะไลฟ์กี่โมงกี่โมง เข้ามาคุยกัน แล้วก็ลุ้นรางวัลกันได้นะครับ ไปละครับ หวังว่าจะมานะ Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะฮะ แล้วก็กฎกติกาเพื่อนๆที่จะเล่นเกมได้เนี่ยทุกคนต้อง Subscribe ด้วยนะฮะ ถ้าไม่ Subscribe เข้ามาดูไลฟ์เฉยๆนี่ ไม่ได้เล่นเกมนะครับ ไปละครับ สวัสดีครับ